มีเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ติด minigun แต่ไม่รู้จะฟาร์มเงินฟาร์มเวลที่ไหนต่อไปฐานโน้นก็โดน missile ยิงไปฐานนี้ก็ไม่มีจุดยิงคลิปนี้มีคำตอบครับกราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก Kori FushiNo ผมไม่ได้จะมาสอนฟาร์มเงินฟาร์มเวลด้วยเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ติด minigun นะครับในอัปเดตเวอร์ชัน 6.4 หรืออัปเดตล่าสุดนะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า BlackHawk Rescue Mission 5 นะครับว่าวิธีการฟาร์มเงินด้วยเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ในเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยทำอย่างไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ติด minigun นะครับผมถือว่าเป็นยานพาหนะที่สนใจมากที่สุดเลยนะครับผมสำหรับผู้เล่นหลายๆคนเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมี minigun สุดยอดของสุดยอดปืนอยู่ในนี้เลยนะครับผมนะมันยิงรัวแล้วก็เร็วนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือ damage มันนะครับผมมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยแรงนะครับผมแต่ก็อย่าไปผิดหวังไปนะครับผมสำหรับปืน minigun นะครับเดี๋ยวเราจะไปจุดฟาร์มเลยนะครับผมว่าผมเอา Black Hawk ลำนี้เนี่ยไปฟาร์มเงินยังไงให้ถึงหมื่นเลยนะครับผมมีฐานให้มาแนะนำท่านผู้ชมเลยนะครับมาเซอร์ไพรส์ในปีนี้เลยนะครับรับรองว่าบันเทิงแน่นอนเลยนะครับผมใครที่อยากได้เงินเยอะมากกว่านี้ด้วยเอาเฮลิคอปเตอร์ไปฟาร์มเนี่ยบอกเลยนะครับผมต้องดูคลิปนี้เท่านั้นเลยนะครับคลิปนี้มีคำตอบเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคือถ้าท่านผู้ชมทำแบบนี้หน่อยๆรับรองว่าเงินเข้ามาถึงหมื่นแน่นอนเลยนะครับและอีกสิ่งสำคัญนั่นก็คือก่อนที่จะซื้อ Black Hawk เลยนะครับผมคุณจะต้องมีงบเยอะมากเลยนะครับผมประมาณ 7-8 พันเปล่าวะ <laughs> ไม่ค่อยได้ดูแล้วตังไอ ราคาในการซื้อฮอติด minigun แล้วผมไม่ค่อยได้ดูแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปดูเอาเองเลยนะครับผมว่าใช้งบเท่าไหร่ในการซื้อนะครับมาฐานเราที่จะไปฟาร์มเลยนะครับผมนั่นก็คือฐาน Mountain นะครับผมหรือถ้าเรียกแบบชื่อย่อก็คือ MT นะครับผมแต่ถ้าเรียกแบบไทยๆก็คือภูเขานั่นแหละนะ <laughs> ฐานทัพภูเขานะครับผมแต่ผมจะเรียกว่าโจรภูเขานะครับผม <laughs> ฐานทัพโจรภูเขานะครับ <laughs> แม่งกะแล้วต้องใช้คำนี้สักทีนะฐานทัพโจรภูเขานะครับมาเรามาถึงแล้วนะครับผมฐานทัพโจรภูเขา ถึงแล้วนะครับผมนี่มาจอดตรงนี้เลยนะครับ ดูความฉลาดของ AI ไม่เห็น ฮัลโหล ไม่เห็นฮัลโหล เฮ้ย มาเดี๋ยวเราทำให้มัน alert ก่อน ให้มัน alert ให้มันยิงใส่เรายิงมายิงมา ยิงมาเลยอ๋อ มาให้มัน alert นะครับผมอ้าวตัวแรกมาเอา มีตัวข้างๆอีก ไม่ต้องกลัวฮอพังนะครับฮอมันอึดอยู่แล้ว นี่มาเห็นไหมเป็นกองเลย <laughs> โจรภูเขา <laughs> โจรภูเขาครับพี่น้อง นี่แหละ human wave เหรอไอ้น้องดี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 เล็งสูงหน่อยเล็งสูงหน่อย นี่เป็นการฝึกการยิง minigun ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝึกการคุมปืนด้วยแม่งปืนดีดมาก เย็ดแม่ง โอ้ปืนดีดจริง ถ้าใครไม่ได้ฝึกบ่อยๆหรือไม่ได้ฝึกนานๆนะครับผมท่านผู้ชมจะไร้ฝีมือทันทีเลยนะครับต้องฝึกยิงนะครับ minigun เนี่ย ปืนมันดีดมากนะครับ เสียงก็โอ้โหหายไปเยอะเลยเขา nerf เรื่องเสียงไงเสียงมันดังไง minigun อะ นี่ทำมาอย่างนี้ก็ยิงล่วงหน้าไปหน่อยกระสุนมันช้านะครับ ว่าไงโจรภูเขา นี่ทำแบบนี้เลยนะครับ แต่ไม่มี missile SAM ให้เราโดนยิงด้วยนะครับผมไม่มีนะครับ ฐานนี้ไม่มี missile นะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ใจได้นะครับผมสำหรับใครที่เคย บุกไอฐานเนี้ยด้วยเวอร์ชั่นก่อนๆนะมันจะมีตัว RPG ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เอาตัว RPG ยัดใส่มานะครับผมไม่รู้เพราะอะไรนะฮะแต่ที่แน่คือ RPG ในเวอร์ชั่นก่อนๆแม่งกูว่าปืน sniper <laughs> ยิงมันไม่ระเบิดหรอกแต่มันยิงโดนตัวเราก็คือตุย <laughs> แม่งรำคาญว่ะเฮ้ย พอเสร็จพอเราเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมก็บินวนอีกทีนึงนะครับไม่ต้องกลับฐานนะครับไม่ต้องกลับฐานนะครับ ไม่ต้องกลับฐานก็คือ บินออกห่างๆจากฐานเลยนะครับผมเพื่อให้ฐานทัพข้าศึกเนี่ยมัน reset นะครับ ก็เหมือนกรณีที่ผมทำคลิปรถบรรทุกติดปืนกลอ่ะไอ้ gun truck อ่ะติดปืน3กระบอกอ่ะหลักการเดียวกันเลยนะครับ Black Hawk ก็เหมือนกันนะครับผม Black Hawk ลำนี้ก็จะเหมือนกับ รถบรรทุกเลยนะครับผมรถบรรทุก gun truck ติดปืนกล3กระบอกแล้วผมเหมือนกันเลยนะครับหลักการเดียวกันแต่มันต่างตรงที่ว่าสถานที่นะครับผม <laughs> มากระสุนก็เยอะนะครับผม <laughs> แล้วความฉลาดของ AI เกมนี้ก็คือแม่งกูอยู่หน้ามันมันไม่หันเว้ย <laughs> มันไม่สนใจเว้ยคิดว่าเป็นญาติเดียวกันเว้ย เดี๋ยวผมให้ห่างๆไว้ก่อนไม่รู้มัน reset อย่างนะมาแล้วครับพี่น้องกับข้าวครับกับข้าวมาเสิร์ฟถึงที่แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับคุณโจรภูเขา <laughs> คุณโจรภูเขาพร้อมรับประทานกระสุนหรือยังครับ รับตะกั่วสักจานหนึ่งไหมครับนี่มาเลยขึ้นเลยแม่งไม่สนใจ <laughs> ถ้าผมลงคลิปนี้ไปปุ๊บ developer มันเห็นคลิปผมเท่านั้นแหละแม่งแก้แน่นอนนะครับ แก้คลิปแน่ๆให้แก้เกมแน่ๆโอ้ มาเลยครับขบวนโจรภูเขา <laughs> โจรภูเขามาแล้วครับพี่น้อง โจรพวกนี้เขาพร้อม รับประทานตะกั่วแล้วนะครับผมจาก minigun ไปเลย เงยหน้ามาหน่อยแม่งปืนมัน ถ้าคนไม่คุ้นชินกับมันนะมันจะรู้สึกแบบยิงไม่โดนนะครับผมแต่ ต้องทำความรู้จักมันนะครับผมต้องฝึกซ้อมยิงบ่อยๆนะครับการฝึกการยิงไม่ยากครับ ตัวข้าศึกยิ่งอยู่ไกลมันเราต้องเงยกล้องขึ้นนะครับผมเพราะว่า กระสุนมันย้อยแรงมากนะครับ minigun เกมเนี้ย โอ้ยแม่งตัว advanced unit แม่งตายยากจริงว่ะข้อเสียมันเลยคือ damage มันอะแย่มาก โอ้ยเหลือไม่กี่เฮ้ย smoke อย่าให้มันเข้ามานะ ตาย โอ้นี่แหละข้อเสียคือ damage มันเลย damage มันเบานะครับไม่ใช่ว่าแรงนะเบานะ เอาโจรภูเขาผู้ไหนมี อยากกินตะกัวอีก ตาย ผมคุ้นชินกับมันแล้วอะไม่ได้แดกผมหรอก โดนทุกเม็ด โอ้ โดนทุกเม็ดจุ กระสุนก็จะหมดแต่ไม่เป็นไรมีอีกข้างนึงมีอีกกระบอกนึงนะครับผม ก็หันไปนะครับนี่ อ้าวลูกหมดไม่เป็นไร เอาปืนรองยิงก็ได้วะ เอ้ยลูกหมดอีก จะหมดทุกอย่างไม่ได้นะ ยิง กันเราไว้เอา sniper เก็บก่อนไอ้นี่แม่งตัวแรงมากเลยตัวทำให้ยานพาหนะทุกชนิดนี้พังมันเยอะแล้วตัว sniper เนี่ยดีนะเขาไม่ได้เพิ่ม RPG มาด้วยไอเวอร์ชันก่อนๆมันมี RPG นะครับ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีแล้วก็เอาออกแล้วแต่ที่หายนะก็คือ sniper นี่แหละ sniper เนี่ยแม่งทำรถพังมาหลายคันแล้ว <laughs> อย่าไปดูถูกมันนะ damage มันนะ sniper มา reset ฐานทัพข้าศึกนะครับผมด้วยการเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินห่างๆออกไปให้มัน reset แต่อย่าเข้าไปใกล้เฮ้ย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 ไอ้ฐานนี้มันมี missile SAM นะ มันมี missile นะต่อต้านอากาศยานนะระวังนะเอาละ เสร็จหรือยังมันรีหรือยัง รียังวะเนี่ย ซูมคลิกขวาซูมได้นะครับ โอเคมันรีแล้วเห็นตัว sniper แล้วนะครับ มาแล้วครับ กับข้าวครับกับข้าว เฮ้ย รถขนกับข้าวมาแล้วครับพี่น้อง ตะกัวมาเสิร์ฟถึงที่มา เก็บตัว sniper ก่อน เฮ้ยนั่งผิดนั่งผิดนั่งผิด เอาดีๆเอาดีๆ แรดไปเลย หมอไม่ค่อยจะเห็นวะใครมี night vision ก็ใช้เลยนะครับ เอามามองตัวใกล้ๆมาโจรภูเขามาแล้ว <laughs> โจรภูเขามาแล้วพร้อมเสิร์ฟ มันมีตัวยุ่งว่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวคอพังนะครับถึงพังก็ซ่อมราคาไม่ค่อยแพงหรอก โอ้น่าจะเอาไปใกล้เข้าไปบินใกล้หน่อยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไอ้ดีแม่งยุ่งว่ะ เนี่ยเงยไปถ้ามันอยู่ไกลตัวศัตรูอยู่ไกลก็เงยกล้องไปหน่อยเงยปืนไปหน่อย กระสุนมันย้อยแรงมาก กระสุนย้อนแรงมาก เอา ข้าศึกก็เยอะด้วยเอ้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 ย ไม่เป็นไรเข้ามาใกล้ก็ดี ว่ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา มาดิ เอ้ย โดบยาก่อน เข้ามาดิ เข้ามาดิ โอ้ ไอ advance unit นี่แหละเจ็บสุดละ ตายเนี่ยเงิน <laughs> จะ 5,000 แล้ว <laughs> ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆแม่งถึงหมื่นอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วง นี่ประมาณนี้เลยเอาอีกตัวนึงแถมนี่ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการฟาร์มด้วยเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk นะครับผมติด minigun นะครับในอัปเดตเวอร์ชัน 6.4 หรืออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์เป็นอะไรนะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคทุกท่านกันดูเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ มืดว่ะ